สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 5 ตุลาคม 2564 พี่น้อง เวลาประมาณ 2 ทุ่ม โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง พาเบิ่งกบกินเหยื่อพี่น้อง อันนี้กบชุดตัวละ 2 บาทด้วยกันพี่น้อง ชุดที่ 2 พี่น้อง ผมสิมาพามาเบิ่งนะครับ ในบ่อนี่ขนาด 2 คูณ 4 นะพี่น้อง 2 คูณ 4 เมตรนะครับ ผมใส่ 1,400 ตัวนะครับพี่น้อง ผมนับแล้ว แต่ผมมาลงใส่ใหม่ คือผมแยกออกให้มันทอๆ กันนะพี่น้อง แยกใส่ออกให้มันทอๆ กันนะ ผมเอาขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง 1,400 ตัวนี่ ขนาดนี้แหละพี่น้อง เบิ่งว่าสิมีขนาดใดนะครับ ที่หนาเนี่ยตัดเลยนี่ นี่คือ 1,400 ตัวเลยพี่น้อง เห็นบ่นะครับ เป๊ะๆ เลยนี่พี่น้อง แสดงว่าคันเฮาใส่กบนี่ ซ้ำนี่ผมว่าพอดีนี่ 1,400 ตัวนี่ ประมาณใส่ 1,400 1,400 1,500 ตัวพอดี ขนาดบ่อ 2 คูณ 4 นะครับ 2 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ เป็นกระชังน้ำ ข้างบนมีฝาปิดนะพี่น้อง นี่ การใส่ลูกกบนี่ ใส่ซ้ำนี่พอดี พอดีเลย เลี้ยงมันสิใหญ่เป็นตัวละ 2 บาทเร็วนะครับ อันนี้ท่านถึง 2 บาทดอก มื้ออื่นมื้อฮื้อฮอดนะครับ กำลังงามนะครับ บ่ธรรมดาเด้นี่นะครับ แต่ว่าสู่ชุดแรกบ่ได้ ชุดแรกเอาไปส่ง FC แล้วพี่น้อง เอาไปส่งละ 900 ตัว มื้อเช้า มื้อเว้นวางแลงนะครับ เพิ่นโทรมาอยู่ไกลนะครับ อยู่แถวเมืองขอนแก่นนี่พี่น้อง โทรมาเอากบมาส่งให้เด้อเพิ่นนะ คันบ่มาส่งสิไปเอาเองเด้เพิ่นว่า เอาหมดเด้เพิ่นว่า ย่านเพิ่นมาเอาหมดก็เลยเอาไปส่งเพิ่นวางแลงพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำซีท่วมน้ำพี่น้อง น้ำกำลังท่วมเด้อพี่น้อง ที่ไอ้เลี้ยวขวาบ้านโนนตุนนะครับ กำลังท่วมตรงสะพานบ้านโนนตุน สะพานสูงลงไปบ้านโนนตุนท่วมนะครับ รถเก๋งบ่จำเป็นจะไปทางนั้นเด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำซีกำลังขึ้นนะครับ ทางเขาแยกบ้านโนนตุนนั่นล่ะ เทิงๆ เด้อ ข้ามบ้านกุดกว้างไปลงบ้านโนนตุนนั่นนะครับ ก็สิถึงหน้าวัดนะครับ น้ำกำลังท่วม จะเข้าไปได้รถเก๋งนะครับ กำลังไหลวุ่นๆ อยู่นะครับ ผมรถปิกอัพไปก็เลยผ่านมาได้พอดีพี่น้อง ผ่านมาแล้วก็เลยมาถ่ายรูปกบให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง 1,400 ตัวนี่พอดี พอดีพี่น้อง 2 คูณ 4 นี่ เลี้ยงง่ายนะครับ บ่กัดกันนะครับ บ่แน่น บ่แน่นบ่กัดกัน แต่ว่าอีก 2 มื้อแน่นเด้บัดนี้ ใหญ่ ใหญ่คักเด้พี่น้อง พาเบิ่งเขากินเหยื่อสิดอก ของก็อาหาร ของก็อาหารของเขากินว่าหั่น หมู่นั้นมันมากินบ่ใหญ่เด้ หมู่นั้นมันบ่กินนะครับ แต่ว่าก็มาให้เขา ดึกๆ มาหิวมากินคือเก่าพี่น้อง นะครับ เขาตื่นไฟ หมู่นี้สิใหญ่ไว ที่ใกล้ๆ เฮานี่พี่น้อง เบิ่งวิธีกินเหยื่อเขานะครับ นี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ใส่จัก 1,400 1,500 พอดี มันก็ตัวใหญ่นะครับ ยามเราเลี้ยง ยามเลี้ยง เลี้ยงส่ำนี้พอดีพี่น้อง นี่ มันครับ มันสิมีที่ว่างอยู่ตรงนี้ ผมบ่เคยนับใส่จักเทื่อ มีตั้งแต่นับขาย จักฮู้จักว่ามีจักตัวนะครับ นี่ผมนับใส่เลย นับใส่ทั้งหมด 1,400 ตัวนะครับ ก็ลงเลยนะครับ นับเป็นตัวเป็นตัวลงเลย งามเด้พี่น้อง เห็นบ่ งามเด้ จังนั้นก็ของไข่อองป่องแป้งซั่น ปานหมูตอนซั่น อุ้ยอ้ายซั่น จังนั้นก็อุ้ยอ้ายเด้พี่น้องนี่ ปานหมูตอนนี่พี่น้อง เทียบกับซ้ำลูกหมูออกสิขายดีๆ นะ ขายตัวละ 1,000 กว่าบาทนะพี่น้อง คันเทียบกันนะครับ ซ้ำนี่ ลูกหมูกำลังงามนะ อันนี้กำลังดากม้วนมันคิงนะพี่น้องนี่ ลูกกบชุดนี่นะครับ วิธีเลี้ยงลูกกบนี่บ่ยากพี่น้อง การเลี้ยงลูกกบนี่บ่ยาก ขนาดม้วนมันคิงเอาเลยนะครับ นี่ เห็นบ่นี่ ขนาดแหลมๆ ยาว เลี้ยงยากพี่น้อง กันแบบบ่ผมนี่เอาโลด <laughs> ดากม้วนมันคิงเอาเลยพี่น้อง เอาเลยนี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้องว่า เห็นบ่นี่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่นี่ ดากม้วนมันคิงเอาเลยนะครับ ตัวละ 2 บาท 2 บาท 2 บาท เห็นบ่พี่น้อง คันตัวจ้อยๆ ดากแหลมๆ ยาวนะครับ นี่เลี้ยงไปก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่ซ่านะครับ คันจังซี่นี่เอาเลยพี่น้อง เลี้ยงคราวเดียวใหญ่เอาใหญ่เอาเลยนี่ เอฟซีเพิ่นว่าอยู่ เอาลูกกบเจ้าคือเลี้ยงใหญ่ไวแท้ เพิ่นว่า บ่ใหญ่จังได๋ ผมเห็นมันตัวใหญ่ไวแล้วนะพี่น้อง เลี้ยงให้มันดีๆ ไว้ อนุบาลดีๆ นะครับ อนุบาลไว้ดีๆ นี่เห็นบ่เนี่ย ข้างล่างเป็นน้ำ ข้างที่สองเป็นแพ ขั้นที่สามก็เป็นกระชังน้ำนะครับ เขาอยู่สามขั้นเด้นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่เขาอยู่บก บกให้มันสะอาด บ่อสะอาดนะครับ มีหม่องเล่นน้ำพร้อม เห็นบ่พี่น้อง นี่ เล่นน้ำนี่ก็ได้นะครับ โตนบ้อมลงก็ได้ ย่ำก็ขึ้นมานะครับ คันอยากเล่นผาก็พู้น เห็นบ่เขาเล่นอยู่นั่น พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ คันเราใส่กระชังน้ำนี่ กบนี่สะอาดนะครับ ใหญ่ไวนะครับ เอฟซีเอาไปเลี้ยงกันใหญ่ไว เพิ่นว่า โอ้ ใหญ่ไวอีหลีกบเจ้านี่ สั่งสองเทื่อสามเทื่อก็มีนะครับ ปีนี้นะครับ ต่อคนนะครับ อันดากม่วนมันคิงเอาเลยพี่น้อง จัดเลยนะครับ อย่าฟ้าว ตัวน้อยอย่าเอาเด้อพี่น้อง ใส่ใหญ่สุระบาทได้ไปซื้อ ในซ่านะครับ ตาย เสี่ยงกับอัตราการตายสูงนะครับ อันจังสีเอาเลย กำลังกินเหยื่อเป็น เห็นบ่พี่น้อง กินเหยื่อเป็นอันนี้ กุ๊บกับกุ๊บกับ ให้เอาหมดเด่น ดาดม่วนมันคิงคือหมูน้อย สัตว์เลยพี่น้อง จัดเลยนะครับ อันนี้คือการดูลูกกบว่าสมควรที่เอา สมควรที่ซื้อแบบใดนะครับ นี่ เอาหมูดากม่วนๆ นี่แหละพี่น้อง เอาทำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า ดีครับ